Globalize คือการทำสำเนาไปเก็บไว้ที่ Texture ตัวคำสั่ง Globalize นะครับ จะอยู่ที่ตัว Texture Slot เวลาที่เราคลิกขวาจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ Globalize เป็นตัวที่น้อยคนมากๆนะครับ ที่จะถามเข้ามา เพราะว่ามันไม่ได้มีความสำคัญในการที่จะต้องใช้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นมันก็จะสามารถทำให้เราทำงานกับตัว Material เนี่ยได้ง่ายขึ้น ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีความสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของตัว Texture Slot ที่พูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้ เรื่องของการใช้ Texture Slot นะครับ จะอยู่ที่ตัว i ที่มุมขวาบนของจอ หรือถ้าใน Facebook ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้เลย ตัว Globalize นะครับ มันมีหน้าที่ในการทำสำเนานะครับ Copy ตัว Texture Slot ที่เราเลือกเนี่ย เอาไปเก็บไว้ที่หัวข้อ Texture ตรงตัวหัวข้อ Texture ตรงนี้นะครับ มันก็มีไว้สำหรับจัดเตรียม Texture เพื่อเอาไว้ใช้ในการตั้งค่า Material นะครับ ลองคลิกขวาที่ตัว Texture มันก็จะมีคำสั่งเหมือนกับใน Texture Slot เลย หลายๆ คนอาจจะงงนะครับว่าทำไมเราจะต้องมาจัดเตรียม Texture พวกนี้ด้วย คือแน่นอนครับถ้าเราไม่ได้ไปใช้ตัวอื่นนอกจาก Bitmap เราไม่จำเป็นต้องมาเตรียมอะไรตรงนี้ แต่ถ้าเรามีการปรับ Texture ที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เราใช้ตัว Texture Slot Warp เข้าไปผสมรูปผสมสี ปรับ curve ปรับอะไรต่างๆของรูปภาพ หรือสร้าง Material ขึ้นมาเนี่ย แล้วบางทีเราอยากจะเอาไปใช้ในจุดอื่นๆด้วย โดยที่ไม่อยากให้มันเป็น ID Material ตัวเดียวกัน เราก็จะสามารถจัดเตรียมไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาเก็บไว้สำหรับ Copy เพื่อเอาไปใส่ Material ID ตัวอื่น อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้สมมุติว่าผมอยากจะเก็บ Material ไม้ตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ผมปรับ Hue ปรับ Saturation อะไรของมันไว้นิดหน่อย ผมก็จะคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง Globalize มันก็จะทำสำเนานะครับ ตัว Color Correction ตัว Texture เนี่ยแหละที่ผมปรับไว้เนี่ย เอาเข้ามาเก็บไว้ แล้วถ้าผมอยากจะเอาไปใส่ใน ID Material ตัวอื่น ผมก็เข้ามา Copy ในนี้ กลับไปที่ Material เลือก ID Material ตัวอื่น แล้วก็เอาไปวางใส่ไว้ได้เลย ตรงนี้นะครับ การ Copy มาเราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้มันลิงก์กับตัวเก่าไหมนะครับ หรือว่าอยากจะให้มันแยกจากกันอิสระ อย่างตัวนี้ผมวางลงไปแบบอิสระนะครับ ผมก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรให้มันแตกต่างจากตัวเดิมได้ โดยที่ texture ที่อยู่ใน texture ที่เตรียมไว้นะครับ มันจะไม่เปลี่ยนตาม แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเปลี่ยนตามกันนะครับ เราก็ copy ใหม่ ผมจะเอามาวางทับตัวเดิมนะครับ ตัวเมื่อกี้ เวลาที่เราวางลงไปนะครับ เราก็อาจจะเลือกเป็น Instant ก็ได้ แล้วเวลาที่เราปรับแก้ไขนะครับ สมมุติฮิวมัน ลองไปเช็คใน texture มันก็จะปรับแก้ตามกันไป แล้วก็เวลา Copy นะครับ ให้ระวังนิดนึง อย่าไป Copy ตัว texture slot ใน Material ที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้ Copy ข้างนอก ไม่ใช่ Copy ตรงนี้นะครับ ถ้า Copy ตรงนี้มันก็จะเป็นแค่ตัว Bitmap เป็นตัวที่เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรให้กับมัน แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตรง texture ตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้วิธีการ Globalize มานะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็สร้างเก็บไว้เลยก็ได้นะครับ สร้างในนี้เลยก็ได้ เก็บไว้แล้วก็ Copy ไปใส่ทีหลังก็ได้ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ ใช้งานมันได้เนี่ย งานเรามันก็จะเป็นระบบระเบียบมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาเราอยากจะก๊อปไปก๊อปมาเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนหัวข้อของการตั้งค่าไปมานะครับ มันก็น่ารำคาญนิดนึง เราสามารถที่จะกด Ctrl นะครับ เลือกหัวข้อ 2 หัวข้อให้มันรวมกันก็ได้ ตัว Texture มันก็จะมาอยู่ต่อท้ายกับ ID Material เวลาใช้นะครับ เราอาจจะเลือก ID Material แล้วใช้วิธีการลากไปใส่ได้เลย คือแบบนี้นะครับ ลาก เราไปไว้ที่ Texture Slot ในหัวข้อที่เราต้องการได้เลยปึ๊บตัวนี้มันเป็นโครเมียมอยู่ ประมาณนี้ ตัว Globalize เนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเรารู้จักวางแผน จัดเตรียมนะครับ ว่าเราจะ ใส่ Material ยังไง จะเตรียมให้มันลิงก์กับตัวไหนบ้าง หรืออยากจะแยกตัวไหนบ้าง หรือเอาไว้คุมโทนของงานนะครับ Copy ให้มันเป็นสีเฉดเดียวกัน แล้วก็ ปรับนิดๆหน่อยๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทำงานสนุกมากขึ้นนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ